ดีครับพี่ชอบกินขนมปังไหมครับ
ชอบนะครับผมส่วนตัว
แล้วขนมปังนึ่งแบบนี้พี่ ทานไหมบ่อยไหมครับ
ก็สำหรับตัวพี่ถามว่าพี่ทานบ่อยไหมก็ ส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบกินขนมปังอยู่แล้วแล้วก็ส่วนขนมปังนึ่งที่ค่อนข้างที่จะก็กินอยู่ครับแต่ไม่บ่อยเท่าไหร่
แล้วพี่อยากกินขนมปังประมาณแบบประมาณไหนล่ะครับ
อยากให้แบบว่าให้มีความรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ให้แบบหน้าตาที่มันแบบว่าจากหน้าตาเดิมๆถ้าสมมุติว่าเราเติมนู่นเติมนี่เข้ามาพี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากได้ feel นั้นมากกว่า
แล้วถ้าสมมติเราทำขนมปังปิ้งมาแล้วมีหน้าตาแบบน่ารักสามารถตกแต่งได้พี่จะแบบสนใจไหมครับเป็นขนมปังปิ้ง
ถ้าเป็นแบบนั้น feel พี่รู้สึกว่าพี่ชอบนะพี่รู้สึกว่ามันแปลกใหม่จากไอ้ขนมปังตัวอื่นมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเวลาทานอ่ะมันรู้สึกว่ามีแบบลูกเล่นในการกินมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมในส่วนตัวก็ชอบน่าสนใจดี
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ